สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ แปด พฤษภาคม เรามาดูข่าวในช่วงเย็นเรามาเริ่มกันที่ข่าวนี้ เอเดนอาซาเปิดใจอนาคตอยู่กับเรอัลมาดริดหรือว่ากับเชลซีกันแน่ โดยการที่ทางเอเดนอาซาอดีตเพลย์เมเกอร์ฟ้าประธานของเรอัลมาดริดนะฮะออกมายืนยันยอมรับตรงๆเลยนะว่าเขาต้องการที่จะอยู่กับทางทีมชุดขาวต่อไปจนครบสัญญาแม้ว่าเขาจะมีโอกาสลงเล่นตารางบอลลาลิก้าฐานะตัวจริงเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นในรายการนี้จากการรายงานของ เดลี่เมล ดอท ซี โอ ดอท ยู เค เมื่อวันที่ แปด พฤษภาคมที่ผ่านมาโดยแข้งในวัย สามสิบสอง ปีรายนี้ก็ย้ายจากทางเชลซีมาร่วมบ้านผลบอลเรอัลมาดริดด้วยค่าตัวเป็นสถิติสโมสรจำนวนกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปอนด์เมื่อปี สองพันสิบเก้า พร้อมเซ็นสัญญากันไว้ ห้า ปี และรับค่าเหนื่อยสูงที่สุดในสโมสรมากกว่า สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ทว่าโอกาสที่เขาจะได้ลงเล่นล่าผลบอลสดนั้นแทบจะไม่มีเลย และไม่เคยพิสูจน์ตนเองฐานะยอดนักเตะได้เลยซึ่งทางเอเดนอาซาได้กล่าวว่าใช่เลยนะมันมีอุปสรรคมากมายกับการอยู่ในสโมสรใหญ่ของผมแต่ผมเองก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับสโมสรนะและก็พวกผู้เล่นด้วยนั่นว่าผมต้องการจะลงเล่นแต่ผมรู้ว่ามันยากมากๆในครั้งนี้ผมต้องการเล่นมากกว่านี้ผมอยากอยู่ที่นี่ไปจนครบสัญญาทั้งนี้ตลอดระยะเวลา สี่ ฤดูกาลของเอเดนอาซากับทางเรอัลมาดริดนั้นเขาได้ลงเล่นไปเพียงแค่ เจ็ดสิบห้า นัดเท่านั้นในทุกรายการในการแข่งขันและยิงรวมได้เพียงแค่ เจ็ด ประตูในครั้งนี้ แลมพาร์ดมั่นใจสเตอร์ลิงซีเยชดีวันดีคืนอย่างแน่นอนโดยทางแฟรงค์แลมพาร์ดกุนซือชั่วคราวของเชลซีมั่นใจเลยว่าบราฮิมสเตอร์ลิงและก็บราฮิมซีเยสจะทำผลงานได้ดีขึ้นอย่างเรื่อยๆนะฮะอย่างแน่นอนหลังถูกแฟนบอลตัวเองนั้นโห่ใส่ในเกมล่าสุดในครั้งนี้ โดยสิงห์บลูนั้นยุติความพ่ายแพ้ หก เกมติดต่อกันภายใต้การคุมทีมของแลมพาร์ดด้วยการบุกไปชนะบอร์นมัธ สามต่อหนึ่ง จากประตูของคอนเนอร์กาเรเกอร์เบนัวเบอร์นาซิลและก็ชูอัลฟริกโดยในเกมดังกล่าวแฟนบอลมีการร้องเพลงชื่อของโรมันอับราโมวิชเจ้าของทีมคนเก่านอกจากนั้นยังโห่ใส่สเตอร์ลิงและก็ซีเยชที่ผลงานย่ำแย่ในช่วงที่ผลผ่านมาตอนที่ถูกเปลี่ยนลงสนามซึ่งเกมนี้ทั้งคู่นั้นช่วยกันทำแอสซิสต์คนละลูกนะฮะและทางแลมพาร์ดเองก็มั่นใจทั้งคนทั้งสองคนนี้จะทำให้ดีขึ้นเรื่อยๆอย่างแน่นอนนะโดยแฟนบอลของเราเนี่ยยอดเยี่ยมมากเลยนะในขณะนี้ดังนั้นโดยส่วนตัวแล้วผมขอขอบคุณการสนับสนุนจากพวกเขาเรามีช่วงเวลาที่ทุกคนนั้นรู้สึกดีในวันหนึ่งผมคิดว่านั่นสำคัญสำหรับนักเตะและก็แฟนบอลในแง่ของการเปลี่ยนตัวผมคิดว่านักเตะที่ลงมาสร้างผลงานนี้ได้การลงมาของทางบรูเบนและก็บราฮิมเนี่ยลงมาเร็วสักหน่อยผมคิดว่าบรูเบนนั้นทำให้เรานั้นแข็งแกร่งขึ้นและก็เยือกเย็นมากยิ่งขึ้นกับบอลในครั้งนี้ส่วนทางบราฮิมอย่างที่คุณบอกไป เขามีส่วนร่วมกับประตูนะโดยอัสเปริกวต้าลงมาและก็นำความเป็นผู้นำมาสู่ทีมฮาคิมลงมาทำแอสซิสต์ให้กับเราได้และทำผลงานได้ดีผมคิดว่าความคิดเห็นส่วนตัวนั้นเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาในครั้งนี้ทั้งสองคนฮาคิมและก็บราฮิมต้องการทำผลงานให้ดีฐานะนักฟุตบอลและพวกเขาเองก็มีความสามารถยอดเยี่ยมถ้าเป็นเรื่องของฟุตบอลในการเล่นเกมนะมันก็แค่ชั่วคราวมากเลยนะและผมคิดว่าคลาสของพวกเขานั่นก็คือสิ่งที่ติดตัวมาและผมยินดีกับพวกเขาที่สร้างผลงานได้เมื่อลงสนามในครั้งนี้ โอบาเมยองพูดเองอยากจะไปบาร์เซโลนาใช่หรือไม่ โดยทางปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองกองหน้าของทางเชลซีนั้นยืนยันว่าต้องการจะกลับไปอยู่กับทางบาร์เซโลนาในช่วงซัมเมอร์นี้โดยกองหน้าในวัย สามสิบสาม ปีรายนี้ ย้ายมาอยู่ในทีมสแตมฟอร์ดบริดจ์ในวันสุดท้ายของตลาดซัมเมอร์ที่แล้วด้วยค่าตัว สิบ ล้านปอนด์จากปัญหาทางการเงินของทางเจ้าบุญทุ่มแต่เส้นทางในกับทางสิงห์บลูเนี่ยต้องเจอกับทางอุปสรรคและก็ไม่ได้ลงสนามมากมายนักที่ผ่านมามีการรายงานว่าเจ้าตัวต้องออกใจย้ายจากทีมหลังจบฤดูกาลนี้ในขณะที่ทางเชลซีเองนั้นก็ยินดีที่จะปล่อยตัวออกไปหากสามารถตกลงกันได้ดีโดยที่ไม่ต้องจ่ายเงินค่าชดเชยล่าสุดนั้นก็มีวิดีโอที่เผยแพร่ทางโซเชียลมีเดียถามโอบาเมยองถึงจุดหมายปลายทางต่อไปนะว่าจะไปที่ไหนดีซึ่งเจ้าตัวนั้นก็ยืนยันแล้วนะว่าต้องการจะกลับไปที่รังคัมนูกันอีกครั้งผมอยากจะกลับไปที่บาร์เซโลนาแต่เราจะได้เห็นกันนะ โอบาเมยองไปอยู่กับทางบาร์เซโลนาเมื่อตลาดหน้าหนาวปี สองพันยี่สิบสอง ลงสนามให้กับทางเราไปแล้วรวมทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ เกมทำไปทั้งสิ้น สิบสาม ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ในครั้งนี้ แกรี่ชมจอร์จินโญ่โดดเด่นเกมปืนทุบสาริกาในครั้งนี้นะ แกรี่เนวิลอดีตกองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นยกย่องผลงานของจอร์จินโญ่มิดฟิลด์อาร์เซนอลในเกมที่บุกไปชนะนิวคาสเซิล สองต่อศูนย์ ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยบุญใหญ่รักษาความหวังในการลุ้นแชมป์ไว้ได้ต่อไปด้วยการบุกไปเก็บสามแต้มที่เซนต์เจมส์พาร์คจากประตูของมาร์ตินโอเดการ์ดและก็ฟาเบียนแชร์กองหลังเจ้าถิ่นที่ทำเข้าประตูตนเองไปซึ่งเกมนี้แกรี่เนี่ยชื่นชมผลงานของจอร์จินโญ่ที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนักเตะยอดเยี่ยมประจำเกมนี้เป็นของผมก็คือจอร์จินโญ่แกรี่ได้กล่าววันนี้มันสำคัญเป็นอย่างมากเลยนะสำหรับทางอาร์เซนอลไม่ใช่เพียงแค่เพื่อจะเข้าใกล้แมนเชสเตอร์เท่านั้นแต่เพื่อตัวของเขาเองด้วยเพื่อจะได้รู้ว่าพวกเขานั้นสามารถเยือนในเกมใหญ่และก็คว้าชัยชนะได้ในครั้งนี้หลังจากสิ่งที่เกิดขึ้นที่แอนฟิลด์และก็เอทีอัสเขาเข้ามาเสริมความเป็นผู้นำประสบการณ์และก็ความเยือกเย็นตลอดทั้งเกมเขาแสดงให้เพื่อนเราได้เห็นร่วมทีมได้เห็นถึงสิ่งที่เขาต้องการจากทุกๆคนและทีมก็ขาดสิ่งนั้นในช่วงหลังพอดิบพอดีวันนี้เขาโดดเด่นกว่าใครเพื่อนคู่แข่งสันครอนอาร์เซนอลมาหลายครั้งแล้วซึ่งในวันนี้จอร์จินโญ่นำความเยือกเย็นและความเป็นผู้นำมาสู่ทีมในช่วงเวลาที่เหมาะสมพอดิบพอดี chelsea ล็อกเป้าคว้ามิดฟิลด์นิชเสริมแกร่งลุยฤดูกาลหน้า โดยการที่ chelsea สโมสรดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังให้ความสนใจที่จะยื่นข้อเสนอในตัวของเคเรเฟนตูรามกองกลางดาวรุ่งทีมชาติฝรั่งเศสของนิชในศึกลีกเอิงไปเสริมทัพเพื่อจะสู้ศึกในฤดูกาลหน้าตามการรายงานจากทางวันที่ แปด พฤษภาคมที่ผ่านมาโดยการที่ chelsea เตรียมจะปล่อยเอ็นโกโรกองเต้ห้องเครื่องมากประสบการณ์ออกจากทางทีมสแตมฟอร์ดบริดจ์แบบไม่มีค่าตัวหลังจบฤดูกาลนี้โดยจะมองหากองกลางเลือดใหม่เข้ามาร่วมทีมซึ่งตูรามเองก็อยู่ในข่ายที่น่าสนใจในครั้งนี้เป็นอย่างมากเลยนะ โดยซีซั่นนี้มิดฟิลด์เฟรนช์แมนวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นให้กับทางดิชจากการลงสนามไปรวมทุกรายการ สี่สิบสี่ เกมซัดไปมากถึง สอง ประตูพร้อมกับได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่อายุน้อยมากพรสวรรค์ที่แดนน้ำหอมในครั้งนี้ ปัจจุบันเดียตูรามซึ่งเป็นลูกชายของเลลิยงตูรามอดีตกองหลังทีมชาติฝรั่งเศสนั้นยังคงมีความ มีสัญญากับทางนิชจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า และถูกตั้งค่าตัวเอาไว้อยู่ที่ สามสิบ ล้านปอนด์ซึ่งจำนวนเงินดังกล่าวนั้นไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับทาง chelsea แต่อย่างใดในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามนอกจาก chelsea แล้วก็มีข่าวลือกันว่า Liverpool กำลังให้ความสนใจตูรามเช่นเดียวกันในเวลานี้ chelsea เอาจริงเดินเครื่องล่าดาวยิงเบรนท์ฟอร์ดร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยงานนี้ทาง chelsea สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเดินเตรียมเดินเครื่องเต็มสูบในการไล่ล่าตัวอีวานโทนี่กองหน้าตัวเก่งของทางเบรนท์ฟอร์ดคู่แข่งร่วมลีกไปเล่นในทีมสแตมฟอร์ดบริดจ์หลังจบฤดูกาลนี้ตามการรายงานเมื่อวันที่ แปด พฤษภาคมที่ผ่านมาโดยช่วงสั้นนี้ chelsea ประสบปัญหาเรื่องของการทำประตูอย่างหนักซึ่งทำให้พวกเขานั้นมีฟอร์มการเล่นที่ไม่ค่อยดีนักและทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังด้วยการหล่นมารั้งอันดับที่ สิบเอ็ด ของตารางคะแนนรวมไปถึงตกรอบฟุตบอลถ้วยทุกรายการอย่างรวดเร็วโดยในขณะเดียวกัน chelsea เนี่ยจะมีบรรดากองหน้าของทีมอย่างทางชูเอาเฟริก พีแอร์เอเมริกโอบาเมยองและก็ไคส์ฮาวเวิร์ดอยู่ในทีมนั้นแต่ดูเหมือนว่าไม่มีใครจะไว้ใจเรื่องความเฉียบคมในการทำประตูได้เลยแม้แต่รายเดียวจากสถานการณ์ดังกล่าวทำให้ทาง chelsea นั้นแสดงความสนใจอย่างจริงจังหลังจากที่หัวหอกชาวอังกฤษไว้จบไปรายนี้ระเบิดฟอร์มสุดยอดให้กับทางเบรนท์ฟอร์ดในช่วงซีซั่นนี้ด้วยการกระหน่ำไปมากถึง ยี่สิบ ประตูกับอีกสามสิบสองนัดในลีกซึ่งโทนี่ยังมีสัญญากับทางเบรนท์ฟอร์ดถึงปี สองพันยี่สิบห้า และถูกตั้งค่าตัวเอาไว้อยู่ที่ ห้าสิบ ล้านปอนด์กันเลยทีเดียวนะ และข่าว chelsea ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านติดตามกันต่อไปกันด้วยครับ